สวัสดีครับ ผม chap honda นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมชุดแต่งสเกิร์ต Modulo สำหรับ City สี่ ประตูนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น rs นั่นเองคันที่จอดอยู่ตรงนี้เลยสีขาวแพลตินัมมุกนะครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวสเกิร์ต Modulo เนี่ยก็เป็นของแท้จากทาง Honda เลยนะครับ มีความสวยแล้วก็คุณภาพเนี่ยเนียบมากๆเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสำหรับตัวสเกิร์ตหน้าเนี่ยเขาจะแปะอยู่ที่บริเวณมุมซ้ายแล้วก็มุมขวาของกันชนหน้านะครับซึ่ง layer ของเขาเนี่ยจะแบ่งออกไปเป็น สอง ส่วนนะครับส่วนบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีขอบด้านล่างที่เป็นสีดำเงานะครับต่อมาที่สเกิร์ตข้างนะครับสัญลักษณ์มีคำว่า Modulo ให้ด้วยนะครับบ่งบอกความเป็นของแท้จาก Honda นะครับส่วนตัวลายเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะแบ่งเป็น layer สองชั้นนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับจะแปะไปที่มุมด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของกันชนหลังนะครับเป็นสีดำเงาอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เว้นตรงกลางที่เป็นตัวกันชนสปอร์ตให้ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับสเกิร์ต Modulo นะครับ City สี่ ประตูก็เรียกได้ว่าสวยงาม แล้วก็มีการติดตั้งที่เนียบมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถ City แล้วก็ติดตั้งชุดแต่ง Modulo แบบนี้นะครับลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทาง Inbox Fanpage ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ไลน์ Official ก็ได้นะครับก็เป็น s i chap honda นะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากดูคลิปย้อนหลังเพิ่มเติมนะครับของ City หรือว่ารุ่นอื่นๆของ Honda เนี่ยก็สามารถติดตามกันย้อนหลังได้เลยนะครับทาง Channel YouTube chap honda แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยละกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ